เจอโรงงานเครื่องปั้นดินเผานะครับของ ของป้าตุ้มนะครับโอ้ทีเด็ดของเกาะเกร็ดเลยนะครับ
ป้าตุ่มนะคะเนี่ยไปดูนะถ่ายข้างในได้สวยๆเยอะ
นะครับ อันนี้งานฝีมือเท่านั้นนะครับ เนี่ยเคยมามาสิบสิบมามาสิบกว่าปีก่อน สิบกว่าปีให้หลังก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย เกาะเกร็ดนี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะ แต่ยังคงความเก่าแก่ความมีมนต์ขลัง มีความมีมนต์ขลังยังเหมือนเดิมนะฮะ ถึงจะเปลี่ยนใหม่แต่บางอย่างก็ยังมีมนต์เสน่ห์นะฮะยังน่าตึงตาตึงใจ ที่นี่ได้ข่าวว่าอายุอายุหลายสิบปีแล้วนะฮะเนี่ย ก็มีปั้นโชว์แต่ตอนนี้เรามามืดแล้วนะฮะ แต่ปั้นโชว์เลยมันเลยไม่ได้เห็นนะฮะ แล้วก็ ปั้นเองเผาเองขายเองนะฮะราคาก็เลยไม่ค่อยจะแพงนัก ถือว่าถูกอยู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวจะไปเกาะเกร็ดนะครับนะฮะก่อนเกาะเกร็ดต้องผ่านโรงเรียนมูลนิธิปากเกร็ดนะฮะวิทยา เดี๋ยวจะหาหาเรือข้ามฟากนะครับ อยู่แถวนี้นะครับ เนี่ย ไม่ได้มาสิบปีแล้วมั้งเนี่ย บริเวณวัดนี่นะฮะนะสุขาประชาสวรรค์ หนึ่งนะครับ เนี่ย นะครับนะฮะแรกๆจะมาเกาะเกร็ดเราต้องมาขึ้นเรือที่วัดสนามเหนือนะครับ แต่ก่อนจะเข้าวัดสนามเหนือเนี่ยเราจะเห็นคำว่าสุขาประชาสวรรค์หนึ่งซอยหกนะครับ นะฮะเราเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ ตรงไปเรื่อยๆขึ้นเรือจะไปเกาะเกร็ดนะฮะเขาบอกตรงไป สุดเลี้ยวซ้ายแล้วเราขึ้นเรือไปเกาะเกร็ดนะครับ ที่บอกว่าตรงมานะเลี้ยวซ้ายถูกต้องแล้วครับ แล้วก็เดินเลียบกำแพงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าทางนี้ครับ ถูกต้องแล้วไปเรื่อยๆนะครับ ตามทาง ขึ้นเรือเจอท่าขึ้นเรือแล้วนะครับ อ่าเดินสุดทางแล้วนะครับ จะเห็นท่าน้ำแต่ท่าน้ำมันเป็นเป็น มัน มันรอบตัววัดนะครับ คนไม่เคยมายังงงไม่ได้มานานแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงเยอะนะ พิพิธภัณฑ์หอศิลป์นะฮะ พิพิธภัณฑ์หอศิลป์มาทางนี้จะจะง่ายกว่านะครับ นะฮะมันจะง่ายกว่าเดินตรงท่าน้ำพิพิธภัณฑ์หอศิลป์นะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ถึงท่าน้ำท่าน้ำไปปากเกร็ด จะง่ายกว่าไอ้ทางแรกนี่มันทางเดิน ทางขึ้นเรือจะมีของขายกับกระเป๋านะฮะ หมวก นะฮะของ ของชำร่วยของตกแต่งนะฮะ เดี๋ยวจะไปขึ้นเรือกันนะครับ อ่าทางจะเรือจะจอดแล้วครับฝั่งฝั่งตรงข้ามจะเป็นเกาะเกร็ดนะครับ ตอนนี้อยู่ในเรือ ยังไม่รู้เรือหมดกี่โมงยังไม่รู้เลยเนี่ย ถามมายังเรือหมดกี่โมงถามยัง เออนะฮะ ฝั่งนั้นก็เป็นเกาะเกร็ดแล้วนะครับ นะฮะ วันนี้เป็นเครื่องปั้นดินเผาด้วยนี่แดดร้อนมากเลยเจ้าพระยานะครับ อ่าไหลผ่านเดี๋ยวไปถึงสะพานพุทธนะฮะเนี่ย เส้นนี้ไปถึงเอเชียทิกด้วยนะฮะเนี่ย ยังไงก่อนนะครับจังหวัดนนท์ก่อนนะครับโอ้มาก็เต็มลำเรือแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามว่าเรือเปิดกี่โมงครับถึงเกาะเกร็ดแล้วนะครับลงเรือแล้ว ศาลาที่พักนักท่องเที่ยวนะวัดปรมัยพิกายาวาสนะครับ
นี่นะอยู่ที่ เกาะเกร็ดนะครับเป็นชุมชนเก่าแก่ของชุมชนชาวรามันนะฮะ อยู่ที่หมู่บ้านโอ่งอ่างนะฮะเลยเข้ามาเที่ยวข้างในนี้นะฮะแต่ฉากหลังผมจะเป็นวัดไผ่ล้อมนะฮะ เราดูเนี่ยวันนี้วันที่สามสิบธันวาคมหกสี่เนี่ย ว่า ชุมชนโอ่งอ่างนะฮะเกาะเกร็ดเนี่ยว่ามีอะไรที่น่าสนใจเข้ามาดูบ้างครับเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ
ครับชื่อวัดวัดปรมัยยิกาวาสนะครับนะฮะ นี่คือทางเข้านะครับ เป็นชุมชนเก่าแก่รอบเกาะนะครับ พระอุโบสถเป็นผสมผสานระหว่างไทยยุโรปและรามันนะครับ มีของขายรอบวัดเลยนะครับ นะครับ อ่า เราเดินดูรอบๆกัน ตาไก่นะครับ
สวัสดี
ปกติของขึ้นชื่อของเมืองลำปางแต่วันนี้มาอยู่ที่เกาะเกร็ดนะครับเนี่ย <laughs> โอ้มาไปสู่
<laughs> พอดีมีบ้านอยู่ที่เกาะเอยอยู่ที่ลำปางค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะอืม
ก็เลยก็เลยเอาพวกนี้มาขายเองค่ะใช่ค่ะ
เหรอฮะอ๋อมาขายเองเลยฮะ บอกที่นี่เขาบอกเป็นมีขึ้นชื่อในเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมฮะ
อ่าฮะใช่เพราะว่าเครื่องปั้นดินเผาพอใช้ไปน้ำจะซึมอะค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะเราก็เอาของบ้านเรามามาขายอะไรเงี้ย
มาขายที่นี่อ๋อแต่วันนี้เครื่องปั้นดินเผาจะมีปั้นโชว์ป่ะฮะป่านนี้ปิดหรือยัง
ค่ะ น่าจะปิดฮะลองเดินดูก่อนก็ได้นะคะไม่แน่ใจ
อ๋อฮะ ครับผมเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะครับ
จ้า
ที่เป็น market นะครับ โอ้โหไม่ได้มากับสิบปีนี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับเนี่ยแถวนี้ แต่มาถึงนี่ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะฮะเนี่ยก็เริ่มเงียบๆแล้ว ก็วันนี้วันปีใหม่ด้วยสามสิบเอ็ด ตุลาเอ้ยสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่นะครับ ทีนี้ก็เข้าดาวข้าวแช่สูตรชาววังร้านคุณป้าสุจินดานะครับ อยู่ที่เกาะเกร็ดนะครับ นี่ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับเนี่ย เริ่มเงียบๆแล้ว วันนี้สิ้นปีสามสิบเอ็ดธันวาหกสี่นะฮะ คืนนี้ก็เข้าดาวพรุ่งนี้ก็หกห้าแล้วครับ เกาะเกร็ดไม่ได้มาหลายปีเนี่ยปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาเยอะเลยนะครับเนี่ย โอ้น่าเที่ยวสมัยก่อนเยอะ ตอนนี้รับคนละครึ่งเลยนะครับ เจอโรงงานเครื่องปั้นดินเผานะครับของ ของป้าตุ้มนะครับโอ้ทีเด็ดของเกาะเกร็ดเลยนะครับ
ป้าตุ่มนะคะเนี่ยไปดูนะถ่ายข้างในได้สวยๆเยอะ
นะครับ อันนี้งานฝีมือเท่านั้นนะครับ เนี่ยเคยมามาสิบสิบมามาสิบกว่าปีก่อน
ถ่าย
สิบกว่าปีให้หลังก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย
อ่า
เกาะเกร็ดนี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะ แต่ยังคงความเก่าแก่ความมีมนต์ขลัง มีความมีมนต์ขลังยังเหมือนเดิมนะฮะ ถึงจะเปลี่ยนใหม่แต่บางอย่างก็ยังมีมนต์เสน่ห์นะฮะยังน่าตึงตาตึงใจ ที่นี่ได้ข่าวว่าอายุอายุหลายสิบปีแล้วนะฮะเนี่ย นะก็มีปั้นโชว์แต่ตอนนี้เรามามืดแล้วนะฮะ แต่ปั้นโชว์เลยมันเลยไม่ได้เห็นนะฮะ แล้วก็ ปั้นเองเผาเองขายเองนะฮะราคาก็เลยไม่ค่อยจะแพงนัก ถือว่าถูกอยู่นะครับ อาจจะเวลากินจะเย็นสบายนะไม่ต้องใส่น้ำแข็ง มันเย็นความเย็นเกิดจาก ไอของดินเผานะครับ ดินเผานี่ดินก็ต้องดินคัดนะครับไม่ใช่อะไรมาปั้นได้ไม่ใช่นะครับ เป็นดินเป็นบางท้องที่บางจังหวัดที่เอามาปั้นได้นะครับ นะฮะปั้นเองนี่คืองานฝีมือนะครับเนี่ยฮะเนี่ยมีปลาปลาเป็นเกล็ดแล้วเนี่ย ปั้นยากนะครับ เนี่ยงานฝีมือหาหาชมยากนะครับ เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยสนใจและคนรุ่นเก่าๆจะปั้นกัน เป็นในเชิงอนุรักษ์นะฮะ นี่ก็งานฝีมือนะครับ นะฮะหาชมยากนะครับ เนี่ย ที่นี่ไม่แพงนะเคยเคยเคยมาถามแล้วหลายสิบปีแล้วก็คงคงไม่ต่างกัน บางอย่างจะใหม่แต่แต่ของเก่าก็ยังคงมีอยู่นะครับ ก็เรียกคลาสสิกนะมีคุณค่าในหาชมยากนะครับ นะฮะถ้ามากลางวันนี่ก็ปั้นโชว์เลยนะครับนี่มันเย็นแล้วมันห้าโมงแล้วนะฮะที่นี่สี่โมงก็เริ่มปั้นปั้นนะครับ มาห้าโมงกว่าแล้วเขาเริ่มเก็บมาแล้วเก็บ รีดดินเนี่ยดินเหนียวนะฮะดินเหนียว ถุงนี้น่าจะเป็นถุงไอ้ หมักเรียกว่าหมักดินน้ำบกระบบดินเหนียวอะไรทุกอย่างเนี่ย แต่เวลาเขาเอามาปั้น